เดินทางก็ต้องไปรำไายายก่อนเลยค่ะไปไหนคะข้างบินเออดูแลตัวเองด้วยค่ะแล้วหนูต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะโอเครำลากันขนาดนี้ไปด้วยกันเลยไหมยายดูแลด้วยด้วยนะโอเคช่วยแม่จับของด้วยนะคะโอเคจะจะลืมของนะคะโอเคบ๊ายบาย,บาย กว่าจะลับยากรรเสร็จนี่ฉันประหลาดใจมากเลยถ้าเผื่อพวกฉันไม่ตกเครื่องบายแม่ไปอีกสรุปจะไปอเมริกากับยายปล่อยแม่เฝ้าบ้านที่ไทยแต่ในที่สุดพวกฉันก็มาถึงสนามบินทันเวลาจ้าและนี่คือสัมภาระทั้งหมดที่พวกฉันสองแม่ลูกแบกไปค่ะกิโลที่สายการบินให้มาฉันใช้อย่างคุ้มค่าแน่นอน80%คือของทิ้งถัฉันมีกระเป๋าก็สอบหนึ่งใบใส่พวกเสื้อผ้าแล้วก็ของที่มันไม่แตกมาก็เลยมาให้เขาแรปกันกระเป๋าแตกนิดนึงค่ะของไม่แตกแน่แต่กระเป๋าน่าจะแตกเพราะเต็มมากทั้งหมดที่ฉันได้โหลดใต้เครื่องกกกกันน2 23คค็ืออรระะเป๋4บบลโดย นี้เราบินกับอ e ีวาแอร์ไฟแรกจะให้บริการโดยการบินไทยแล้วไปต่อเครื่องอ e ีวาแอร์ที่ไทเปกินเื่เ้งกี้คือยืนกดดันพี่เขามากเลยแล้วเพืนแปดฟ้าใจด้วยนะ โหลดกระเป๋าเสร็จยังไม่ทันได้ไปไหนองค์ก้ของของกินละจ้าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นทางรถหรือว่าเครื่องบินไฟยาวๆแบบนี้นะคะแนะนำให้เตรียมของกินแน่นๆให้พร้อมอย่าไปหวังเอานะอบอกนะของกินที่ลูกชอบขนมที่ลูกชอบแบกไปให้แน่นค่ะนมกับนมเด็กสามารถสแกนเข้าเกตได้<ค>นะคะเจ้าหน้าที่สแกนเขาจะเปิดเช็คตรวจด,ดูแล้วก็สอบถามเท่านั้นเองวันนี้แถวสแกนคือยาวมาก <ๆ S 2> เลยแวะเลาชแป๊บเดียวก่อนที่จะวิ่งขึ้นเครื่องค่ะอย่างที่บอกถ้าเบื่อเดินทางกับเด็กน้อยแนะนําให้เตรียมของกินมาแน่นๆค่ะถ้าลูกเราจะกินขอในเลาช เครื่งบินอะไรเครื่องบินของการบินไทยแล้วพอน้องงองแงเราก็จะเอาขนมที่ปกติเราไม่ให้น้องกินออกมาล่อค่ะน้องก็จะเงียบช่วยได้มากเลยเก็เหมือนการบินไทยเหมือนกันค่ะกีชอบไหมลูกชอบไหนทำหน้าแฮปปี้ให้แม่ดูซิ อย่างที่เห็นค่ะเครื่องยังไม่ทันขยับขอเกินีขนมอีกแล้วจริงๆเราเตรียมพวกช็อกโกแลตเยลลี่กับมิแบ์มาด้วยนะคะซึ่งปกติขนมพวกนี้เราแทบจะไม่ให้องกี้กิน<ต>เลยเตรียมมาเผื่อไว้เป็นแผน2ในกรณีที่องกี้งองแงมากๆแต่จริงๆไฟล์นี้เราไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ปกติองกี้ชอบดูเครื่องบินแล้วก็ชอบนั่งเครื่องบินมากค่ะและรอบนี้ถือว่าเป็นไฟล์ที่เวลาดีมากๆเพราะรวมต่อเครื่องแล้วแค่21ชั่วโมงเองพรอบที่แล้วตอนกลับไทยบินกัน2แม่ลูกรวมต่อเครื่อง2รอบเกือบ28ชั่วโมงเกือบยี่สิบแปดชั่วโมงเ่ะ นี่เครื่องบินเรานะคะลูกอันนี้เครื่องบินเรามันเป็นกล้องจากเครื่องบินเลยอันนี้คือเรียลไทม์เลยโชคดีที่ไฟการบินไทยไฟนี้มีกล้องเรียวไทม์อย่างที่เห็นองกี้ชอบแล้วก็เพลินมากๆตลอดทั้งไฟบินเลยค่ะไฟนี้เครื่องออกประมาณบ่ายสองก็กว่าแล้วก็จะนําเราไปสู่ไทเปนในอีก6ชั่วโมงแล้วจะต้องรองต่อเครื่องในไฟถัดไปประมาณ2ชั่วโมงตอนนั้นก็น่าจะเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าๆตามเวลาไทยแผนที่ฉันวางไว้ก็คือในไฟแรกนี้รวมทั้งตอนต่อเครื่องฉันจะไม่ให้องกี้นอนเลยค่ะให้องกี้เหนื่อยให้เต็มที่แล้วค่อยไป มุ่งหน้าสู่สนามบินฮิวสตันประเทศอเมริกาซึ่งทั้งหมดจะใช้เวลา13ชั่วโมงได้นอนยาวๆแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะโชคดีที่ไฟนี้องคียอมกินอาหารบนเครื่องด้วยก็เลยยังไม่ต้องงัดข้าวที่เตรียมไว้ออกมาให้องคีเพราะคิดว่าไฟาน่าองคีน่าจะไม่ชอบของกินมากกว่าหลังจากที่พี่ฮอสเทเก็บถาดอาหารได้ไม่นานเท่าไหร่องคีก็ร้องหิวอีกแล้วค่ะฉันก็เลยต้องงัดผลไม้ที่ยายยายหั่นเตรียมไว้ให้ก็คือแอปเปิลกับชมพู่มาเสิร์ฟให้องคีค่ะเอาจริงที่ฉันเตรียมของกินมาหลายอย่างมากเพราะวงจรของชีวิตอองงคคคกกี้ืปาาไม่่่เยวะ ถ้าไม่หลับอยู่ก็คือจะกินถ้าไม่กินอยู่ก็คือจะพูดสำหรับบนเครื่องบินแล้วกินอยู่ดีกว่าพูดค่ะจะได้ไม่รบกวนผูดในารท่านอื่นขพราะดีอย่างหนึ่งของการบินไทยก็คือมีหนังให้ดูด้วยค่ะซึ่งนี่ก็เป็นหนังเรื่องแรกในรอบสาปีตั้งแต่ฉันมีลูกมาเลยเก๋แล้วก็เป็นโมเมนต,ต์ดูหนังครั้งแรกกับองค์กี้ด้วยค่ะใจจอยกันไป ดูหนังกำลังจะจบเรื่องกับตันก็ประกาศว่ากำลังลดระดับลงที่สนามบินไทเปแล้วเตรียมหอบของลากลูกไปต่อเครื่องกันต่อค่ะลงเครื่องมาก็เดินย,วยาวๆเพื่อที่จะขึ้นรถไฟจากเทอร์มินอล B ไปเทอร์มินอล C คะ่ะรอแป๊บเดียวรถไฟก็มาละจ้าเมื่อกี้ก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้นั่งรถไฟบ่อยๆขึ้นรถไฟมาเรียบร้อยค่ะเป้าหมายของเราอย่างที่บอกว่าเราจะไปเทอร์มินอล C เพื่อที่จะไปต่อเครื่องแล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งที่เราสามารถเข้าเลาจ์ได้ค่ะพอมาถึงเทอร์มินอล C เราก็จะต้องมาที่เคาน์เตอร์ของ e อ a เพื่อที่จะมา รีเช็คแล้วก็อัปเดตข้อมูลการต่อเครื่องค่ะเสร็จแล้วเหลือเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็มานั่งพักในเลาสกันอาจจะงงๆว่าเลาสนี้มีเสิร์ฟไข่ตุ๋นแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยหรอตรงถ้วยก็ดูคุณคุณตาใช่ค่ะเราหอบมาจากเซเว่นไทยแลนด์ค่ะเราองค์กีไม่ยอมแตะอาหารในลาสเลยค่ะก็เลยต้องงัดขึ้นมาเสิร์ฟเพราะแผนของเราคือไฟล์ต่อไปเราจะให้องค์ีหลับยาวๆไม่ต้องห่วงเรื่องกินกินเสร็จก็รีบเดินมาที่เกตเพื่อขึ้นเครื่องเลยค่ะเพราะว่าไกลอยู่เกตที่เราขึ้นเครื่องก็คือเกตซ ชั่วโมงเราก็ต้องพกตัวช่วยเพิ่มความสบายมาด้วยค่ะตามประสาคนฐานะดีอีโคโนมีคลาสเยี่ยงพวกฉันสิ่งนี้ก็คือหมอนแบบเป่าลมค่ะซึ่งเวลาเป่าขึ้นมาพองเต็มที่แล้ว <Okay. S 1> จะเป็นหมอนลูกใหญ่ๆ <Okay. S 1> ที่จะมีขนาดสูงเท่ากับเบาะท,ที่เรานั่งความกว้างความยาวก็จะใส่ลงไปตรงที่ช่องวางขาของเราได้พอดีเดี๋ยวแกดูนะมันลูกใหญ่มากแกมีความเป่าให้ปอดแตกกันไปข้างแต่เอาจริงๆที่เขาออกแบบมาเหมือนเวลาเราเป่าลมมันจะสามารถดึงลมเข้าไปได้เยอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเอาจริงมันก็ไม่ได้ เป่าแล้วเหนื่อยมากนะไม่ได้เป่าจนหน้าดำหน้าแดงหมดลมปานอะไรขนาดนั้นเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาเป่าลมทีนึงอะ่ะมันสามารถนําลมเข้าไปได้เยอะมากเลยอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วเวลาเอาลมออกมันก็จะเป็นจุกใหญ่ๆที่สามารถเอาลมออกได้เร็วมากดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยเวลาเครื่องจะลงแล้วต้องมานั่งลุกลีลุกลนเอาลมออกอะไรถ้าถามหาพิกัดฉันซื้อมาจากแอปส้มนานมากแล,แล้วเวลาแกซื้อแกต้องดูด้วยนะมันมีของถูกกับของแพงแต่ฉันไม่มั่นใจเหมือนกันว่าของถูกของแพงความหนาของหมอนมันจะเท่ากันไหมเพราะอันนี้ฉันมีมานานมากแล้ววัสดุค่อนข้างดียังไม่เคยแตกไม่เคยรั่วเลยพับเก็บไว้นานๆไม่ได้ใช้เป็นปีเอามาใช้อีกก็ยังใช้ได้อยู่แต่ที่ต่างแน่ๆระหว่างของถูกกับของแพงก็คือตััววหจุ่ จุกยางนั้นสาวอย่าพึ่งคิดเกินเลยไปจุกเป่าลมเข้าปล่อยลมออกเนี่ยแหละดังนั้นเวลาเลือกซื้อให้เลือกอันที่มันจุกใหญ่ประมาณว่าเป็นหมอนเป่าลมที่ผ่านการให้นมมาแล้วไซที่เป่าเสร็จเรียบร้อยออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะมีความยาวใหญ่ไขกระทะก็ยัดเข้าไประหว่างช่องที่นั่งเลยที่แอร์โฮสเตสเดินยมาถามว่ามีหน้ากากหรือเปล่าเราก็ตอบไปว่ามีทั้งคู่ค่ะของเราห้อยคออยู่เห็นไหมพอดีช่องเปะเลยลองงนั่ยืดขาสิ นางแบบก็ค่อนข้างจะมือใหม่ค่ะก็เลยดูเก้เกกงๆกลงๆไม่ถนัดเท่าไหร่เตรียมเบาะให้ขนาดนี้ก็ยังไม่ไวายพลาดมาเบียดแม่อีกสบายไหมคะสบายชอบไหมชอบ you like it ไฟ์นี้ก็เป็นไปตามแผนเลยสรบปไปตั้งแต่เครื่องยังไม่ทันเทคออฟพร้อมตัวช่วยที่เรามีองค์กีก็ยืดขาได้ยาวๆเลยค่ะก็เลยได้นั่งดูหนังยาวๆเลยแกไม่ว่าใครจะมาเสิร์ฟอาหารเด็กแถวอื่นร้องไห้งองแงแถวไหนเสียงดังแค่ไหนองค์กีก็คือโนสนนนแคร์นอนเต็มตื่นหลับเต็มผื่นมากค่ะแกได้ยินไหมมีเสียงเด็กแถวอื่นไม่สะเทือนองคีหรอกจ้ะองคีก็คือนอนหลับหลายท่ามากส่วนฉันหลับหลับตื่นตื่นพอองค์ีดิ้นมาชนฉันก็ตื่นทีนำเสนอท่านี้มากถ้าทำได้คงถีบหน้าต่าง เช้ายืนออกไปแล้วก็วแอบ,บมีลืมตาขึ้นมาเช็คแม่บ้างแต่ว่าก็หลับต่อค่ะยาวๆองคก์ี้ก็คือนอนหล่ท่ามากค่ะมุมนอนหมุนเป็นลูกห่างทุกมุมทุกองศาผ่านไป10ชั่วโมงกว่าๆองคก์ี้ก็ตื่นแล้วค่ะ <Yeah. S 1> ตื่นมาพร้อมความสดใสส่วนแม่จะคิดแล้ว ไปเลยจ้า,าหลังจากนั้นไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟค่ะว้าวน่ากิน,นอ้าวไม่กินหรอ เป็นปกติค่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่จะรู้ดีเนาะเวลาถูกลูกช็อตฟิวแสนล้านโวล์เมื่อลูกไม่กินแมอยังเราก็ต้องงัดอย่างอื่นมานําเสนอค่ะวั่วน,นี้องค์กี้ก็เลือกกินผลไม้เหมือนเดิมจริงๆมีพวกขนมปังแซนด์วิชแล้วก็ข้าวมาด้วยนะคะแต่ว่าองค์กี้ไม่กินองค์กี้จะกินผลไม้ชั่วโมงนี้ปล่อยเลือกกินให้เต็มที่ค่ะขออย่างงอแงก็พออีครึ่งชั่วโมงกว่าๆเครื่องก็จะลงปลายทางแล้วเราก็ต้องมาเตรียมผมองค์กี้เข้าที่ค่ะให้พร้อมเป็นสาวอเมริกัน Girl. ววเกิร์ลรหางกกณัจ ่งเครื่องไปนะคะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิไปไว้เลยค่ะด้วยสภาพมาส่องแม่ลูกแล้วก็เข้าของพลุงพลังมากรอบนี้เรามาด้วย I R 1วี v ่ s a หรือว่าวีซ่าคู่แต่งงานพอลงเครื่องไปเราก็ไปต่อแถวผ่านอิมิเกชันตามปกติค่ะพอถึงคิวของเราเจ้าหน้าที่ก็มาถามว่ารอบนี้เราเข้ามาด้วยวีซ่าตัวไหนพอดีในพาสปอร์ตของเรามี2วีซ่าค่ะมีวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่าคู่แต่งงานแต่จริงๆวีซ่าท่องเที่ยวเขาก็มีปั๊มไว้แล้วนะว่ายกเลิกแล้วพอฉันตอบว่าวีซ่าคู่แต่งงานเขาก็ถามต่อว่าพักอยู่ที่ไหนฉันก็ตอบไปว่าเมือง San Antonio, Texas. ก็ก ถามต่อว่ากินกา s จะถูกส่งไปที่ไหนฉันก็ตอบว่าส่งไปที่บ้านพ่อแม่ที่ฟลอริดาค่ะเขาก็บอกว่าโอเคถามให้มั่นใจเพราะว่าพักอยู่ที่เท็กซัสแต่ทําไมกินกา s ส่งไปที่ฟลอริดาฉันก็เลยบอกว่าสามีอยู่ที่เท็กซัสแต่ว่าไปบ้านพ่อแม่ที่ฟลอริดาบ่อยๆเขาบอกว่าโอเคงั้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาไปที่ห้องนึงเพื่ออัปเดตข้อมูลนะเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งก็เดินเข้ามารับฉันเพื่อพาไปอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องนั้นก็คือห้องเย็นที่ทุกคนรู้กันค่ะตอนนั้นคนในถอองงนนเเ็็ายกะ้หขึ บอกว่าให้ฉันเข้าไปนั่งในห้องนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เรียกชื่อแล้วก็ห้ามเล่นโทรศพัพท์ไม่ได้อยู่ในห้องเย็นนะคะยังอยู่บนเครื่องที่สนามบินไม่ได้ถ่ายอะไรเลยแล้วก็ในห้องเย็นก็ไม่อนุญาตให้ถ่าย,ยาาด้วยบรรยากาศห้องเย็นก็ค่อนข้างตึงเครียดค่ะคนที่อยู่ในนั้นก็จะมีคนที่ลุกประมาณเอเชียคนออกตะวันออกกลางแล้วก็คนแอฟริกันค่ะประมาณ5นาทีเจ้าหน้าที่ก็เรียกฉันไปสอบถามว่าในกระเป๋ามีอาหารอะไรไหมฉันก็เลยบอกเขาว่าฉันมีชิลลี่เพลสเขาก็ดูงงๆฉันก็เลยบอกว่าเอาไว้ทำเคอร์รี่บอคนมะไิ กลับมาที่ไทม์ไลน์จริงกันค่ะเครื่องลงแล้วถึงยังถึงแล้วถึงยังมแล้วมวันนี้ดูถึงอเมริกายัางถึงแล้วอันนี้คือเหตุการณ์หลังผ่านอิมิเกชันห้องเย็ยนมารับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะแกดูข้าวของที่ชั้นขนกันมาที่ระวังลมนะคะนอกจากสู้ชีวิตในการหอบของแล้วยังสู้ชีวิตในการทําคลิปด้วยค่ะการตรวจกระเป๋าโดยไม่ถูกสุ่มตรวจใด,ดๆทั้งสิ้นค่ะในที่สุดพอลูกก็ได้เจอกันแล้ว เ้าภาพความหวานก็ตัดลงมาตอนขึ้นรถไฟไปที่ลานจอดรถค่ะดาดาคือแฮปปี้สูดออกน้าออกตามาเขารักเมียเขาเนาะก็มียเขาสวยหว ในที่สุดก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสําหรับไฟ21ชั่วโมงกับเด็กน้อยคนนี้โดยที่มีผู้ชายมารับเราขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะ <S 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 บ๊ายบายหลังจากนั้น3ชั่วโมงเราก็ถึงห้องโดยสวัสดิภาพค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะยังไงก็ติชมได้นะคะจะพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ